แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออสดีเพื่อนชาวกิลเบตทุกคนนะวันนี้เราก็มาการเล่นคุกกี้ไวท์โกสปรับใหม่กันก็คุกกี้ไวท์โกสอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าใน patch นี้เนี่ยมีการ buff แล้วก็ได้รับ skin rare ใหม่พร้อมกับสัตว์เลี้ยงของเธอนะผมแล้วก็ในการปรับ patch นี้เนี่ยนอกจากการปรับ buff ในเรื่องของการเพิ่มแต้มอย่างที่บอกนะผมมีการปรับ mechanic เล็กน้อยซึ่งทำให้ไวท์โกสเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะนะก็สิ่งที่ปรับหลักๆเนี่ยนอกจากแต้มแล้วก็จะมีเรื่องของการลด cool time ลง ศูนย์จุดสอง วินาทีสำหรับ skill ของคุกกี้นะผมซึ่งไอการลด cool time ลง ศูนย์จุดสอง วิเนี่ยหลายคนจะงงว่าฮะแค่ ศูนย์จุดสอง วิเนี่ยนะ ศูนย์จุดสอง วิก็มีผลนะผมเพราะว่าถ้าใครเคยดูตอนผมรีวิว White Ghost ไปไม่ว่าจะเป็นเล่นก่อนปรับหรือตอนสมัยมันมาใหม่ๆเนี่ยผมเคยพูดไว้เสมอว่าเออ White Ghost เนี่ยถ้ามันไม่ใช่แผนที่มันจำเป็นจะต้องโดดยื้อ skill เพื่อที่ skill สุดท้ายทันเพราะว่าเลือดเนี่ยมันค่อนข้างแบบปิ่มหลอดคือมันหมดเลือดมันหมดแล้วอะเออแต่ว่าเรายังต้องโดดเพื่อยื้อ skill นะผมพอปรับมาอย่างเงี้ยก็ทำให้ White Ghost เนี่ยมันสามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างเป๊ะได้ง่ายมากขึ้นไม่จำเป็นต้องโดดยื้อเยอะเท่าเมื่อก่อนคือต้องโดดยื้อเหมือนเดิมแหละแต่ว่าอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบโดดยื้อเป๊ะๆปลายหลอดเลือดอะไรเงี้ยอ่ะไม่ต้องถึงระดับนั้นแล้วนะผมแล้วก็มีการปรับ mechanic การใช้ skill ใหม่นิดหน่อยนะผมก็คือไอตอนกด skill หลอกคุกกี้ตอนตกใจอ่ะ มันจะขึ้นมาให้กดเฉพาะตอนที่มันถึงเวลาหลอกได้แล้วนะผมแต่ว่า timing ในการกดมันก็เหมือนเดิมนะซึ่งปกติเนี่ยผมก็กดเวลาเป็น timing ของมันอยู่แล้วดังนั้นไอ้การปรับตรงเนี้ยผมมองไม่มีผลนะแต่สิ่งที่ปรับอีกอย่างก็คือเนี่ยไอตอนจังหวะที่มันหลอกเพื่อเอาเยลลี่สยองขวัญเนี่ยไอตรงเนี้ยมันมีการปรับใหม่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกด skill เพื่อที่จะหลอกและให้มีเยลลี่ออกมาแต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกดแล้วนะผมก็คือเมื่อก่อนอ่ะมันต้องกดสไลด์ซ้ำอีกทีหนึ่งตอนใช้ skill เสร็จก็คือมันค่อนข้างแบบต้องกด skill ซ้ำซ้อนกันหลายรอบแหละอ่ะทาง dev ก็เลยมีการปรับตรงจุดนี้ออกนะผมเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นเนาะก็คือการกด skill ของ White Ghost เนี่ยเหลือแค่การตอนกด skill ที่เป็นหลอกตอนแรกสามจังหวะอ่ะเหลือแค่นั้นนะผมหลอกสามช่ามีแค่นั้นที่ต้องกดส่วนจังหวะไอ้หลอกตอนวิ่งเร็วๆ skill ปิดเนี่ยอันนี้มันไม่จำเป็นต้องกดแล้วนะก็ถือว่าอย่างที่บอกเป็นการปรับ mechanic ที่ทำให้ White Ghost เล่นง่ายขึ้น ซึ่งสัตว์เลี้ยงก็มีการปรับเล็กน้อยเหมือนกันนะก็คือมีการปรับให้อ่า potion ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเสกได้เร็วขึ้นน่าจะสัก ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง วินี่แหละนะผมใกล้เคียงกันกับคุกกี้เลยที่ลดมานะผมแต่สิ่งที่ปรับแล้วทำให้แบบสัตว์เลี้ยงดูแย่ลงก็คือมัน nerf สัตว์เลี้ยงลงด้วยนะผมก็คือเมื่อก่อนเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีประมาณ สามพัน มั้งเออตอนนี้ passive เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีเนี่ยมันเหลือแค่ สองพันห้าร้อย นะผมก็คือหายไปห้าร้อยคะแนนแหละห้าร้อยเนี่ยหลายคนจะงงว่าเฮ้ยแค่ห้าร้อยเองแต่ห้าร้อยก็มีผลนะอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าพรแคนดี้เนี่ยบวกมายังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะผมสำหรับการเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทุกชนิดอันนี้นี่หายไปห้าร้อยก็ถือว่าเป็นการ nerf สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะ nerf สัตว์เลี้ยงตรงตรงนี้ไปทำไมเพราะว่าการที่มันเสก cooldown ได้เร็วขึ้นแค่นิดเดียวเนี่ยมันแทบไม่ได้มีประโยชน์เลยนะ สิ่งที่มันคือมันก็ดีขึ้นนั่นแหละ เพราะว่าพอมันเสกเร็วขึ้น ก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บ cooldown ไอตัวขวดเลือดได้ง่ายขึ้น แต่ว่านั่นแหละมันก็แลกมากับการที่แต้มมันจะน้อยลงจากสัตว์เลี้ยงนะผม White Ghost เนี่ยแต้มมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่ได้หวือหวามากแต้มมันจะดูไม่ได้โดดจากเดิมมาก เพราะว่า ตัวมันเองก็ไม่ได้เป็นตัวที่เก่าขนาดนั้น ดังนั้นสิ่งที่ปรับแบบปรับแล้วเห็นผลจริงๆ ก็จะเป็นตัวของตัวคุกกี้ที่มัน buff เยอะแล้วก็มี combo bonus นะที่ทำให้แต้มดูดีขึ้นเนาะแต่ว่าถามว่าการ nerf การเพิ่มคะแนนสัตว์เลี้ยงตรงนี้มันจะมีผลนิดหน่อยไหมในเรื่องของแบบการเล่นง่ายขึ้นผมว่ามันก็มีผลนิดนึงนะคือทำให้เราอะไม่จำเป็นต้องแบบโฟกัสเรื่องการเก็บเยลลี่หมีเยอะมากเท่าเมื่อก่อนเพราะว่าแต้มอะมันไม่ได้สำคัญมากขึ้นขนาดนั้น ก็คือแต้มมันสำคัญน้อยลงนั่นแหละ แต่ก็ยังสำคัญนะเออแต่แค่แบบมันอาจจะไม่ใช่ mechanic ที่แบบสำคัญขนาดเท่าเมื่อก่อนแล้วเออประมาณนั้นนะผมคือถ้าเทียบกับสัตว์เลี้ยงที่เป็นใกล้ๆเคียงกันอย่างคาปูชิโน่อ่ะที่มันจะเป็นเพิ่มหมีเหลืองใช่ไหมหรือจะเป็นลูกแก้วหิมะอ่ะที่เพิ่มหมีหมีน้ำแข็ง แล้วก็เงาะที่เพิ่มหมีชมพูอ่ะอันนี้ก็เป็นหมีทุกชนิดอะไรเงี้ยอืมก็เป็นอารมณ์นั้นนะโอเค ก็ผัดสองที่ใช้เซตวันนี้ก็จะเป็นเซตของมันฝรั่ง แล้วก็ใช้เป็นเซตแบบทำแต้มปกตินะผมเพราะว่าจังหวะอะไรมันค่อนข้างสวยเนาะเนี่ยมันฝรั่งไม่จำเป็นต้องเก็บขวดเลือดอีกขวดนึงก็ใช้ skill ทันอยู่ดีนะ โอเค skill ปิดท้ายไปนะผมก็จบค่อนข้างเยอะนะเนี่ยจบเกินแปดร้อยล้านเลยนะผมจบที่แปดร้อยสามล้านเนาะสำหรับเซตรอบนี้นะครับผม โอเคเรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง นะผมกับด่านสวนดอกไม้สุดโดกันเนาะก็ในเซตที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นเซตเดิมกับที่เล่นไปตอนเซตก่อนปรับเลยนะผมเพราะว่าการปรับรอบนี้ของ White Ghost เนี่ยมันไม่ได้มีการปรับจังหวะอย่างที่บอกนะแค่ปรับให้ cooldown มัน skill เร็วขึ้นนิดนึงจะหลอกบอกว่าเป็นการปรับจังหวะก็ได้มั้งเออเพราะว่ามัน skill เร็วขึ้นก็ใช้ skill ง่ายขึ้นแต่ว่าโดยรวมถ้าพูดเรื่องเลือดจังหวะการเก็บขวดเลือด skill สุดท้ายอะไรเงี้ยมันคือจังหวะเดิมเลยนะผมสำหรับตัว White Ghost เนาะดังนั้นจะพูดว่าเปลี่ยนจังหวะมันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะเออมันต้องพูดว่าเป็นการปรับ cool time เล็กน้อยเพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นแค่นั้นนะผม ก็ในด่านนี้เนี่ยอย่างที่บอกจะใช้เป็นสมบัติผีหมีแล้วก็แหวนหมีนะผมมา support ในเรื่องของหมีเนาะแล้วก็ใช้เครื่องยนต์นะผมก็ White Ghost เนี่ยถ้าถามผมว่ามันโหดไหมผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะเออมันสามารถเล่นชิงถ้วยได้ทุกด่านเลยนะผมแต่ว่าถ้าเอาแบบเป็น meta เลยอ่ะจะมีแค่ด่านถ้ำคริสตัลนะผมที่จะดูแบบดูดีสุดนะส่วนถ้าเป็น M อื่นเนี่ยอันนี้จะยังสู้พวกตัวเก่าๆไม่ได้นะผมจะสู้มะเฟืองสู้พวกตัวอื่นๆไม่ได้เนาะแต่ถ้าถามผมว่ามันเป็นตัวที่โอเคไหมในการเล่นชิงถ้วยผมว่ามันโอเคมากเลยนะเพราะว่ามันเล่นได้ทุกด่านนะผมแต่ถ้าถามผมนะผมก็ยังเชียร์มะเฟืองมากกว่าอย่างที่บอกเนาะเพราะว่าต่อให้ด่าน เอ็ม หนึ่ง มันเยอะแต้มเยอะกว่ามะเฟืองแต่ก็ไม่ได้แต้มเยอะกว่าขนาดนั้นไงอืมมันเยอะแต่มันไม่ได้เยอะในระดับที่แบบหูห่างเป็นสิบยี่สิบล้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะมันห่างประมาณล้านสองล้านอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามะเฟืองที่มันยังเล่นได้ทุกด่านแบบ meta มากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยยังโอเคกว่านะผมแต่ว่า White Ghost ก็เป็นตัวที่สามารถเอาไปเล่น Breakout ได้นะเออนะตอนนี้คือ White Ghost เนี่ยมันเอาไปเล่น Breakout ได้ทั้ง สอง ด่านเลยมั้งเออเท่าที่ผมเห็นนะผมก็เรียกว่าเป็นตัวที่ปั้นมาก็คือได้ใช้งานคุ้มเนาะสำหรับตัว White Ghost นะครับผมอ่ะโอเค ขึ้นโบนัสไปเนาะรอบนี้นะผมว่า White Ghost เนี่ยเป็นตัวที่เอาจริง ๆ มันก็เหมาะแอบแบบมันเป็นตัวที่เกือบจะดีอ่ะเออแต่ว่าแค่แต้มมันอาจจะดูน้อยไปหน่อยในด่านแบบด่านอื่นแค่นั้นเองนะผมถ้าเทียบกับตัวที่ใกล้เคียงกันใน patch นี้ก็จะมีแบบไฮเดนเยียหรือไชมัสแคทอะไรพวกนี้นะผมผมว่า White Ghost ดีกว่านิดนึงนะ ถ้าไม่นับเรื่อง Breakout นะผมอ่ะถ้านับแค่ชิงถ้วยเนี่ยผมว่า White Ghost ดีกว่าตัวของไฮเดนเยียนะผมแต่ว่าถ้านับเรื่อง Breakout ไปด้วยเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันทั้งคู่นะ ดังนั้นถ้าเทียบหมัดต่อหมัดเนี่ย White Ghost อาจจะดีกว่าไฮเดนเยียนิดนึงนะผมอ่ะอันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ ส่วนถ้าเป็นอ่าชิงถ้วยแบบ pure ๆเลยเนี่ย แน่นอนว่ามะเฟืองก็ยังดีกว่าอยู่พอสมควรสำหรับ สอง ตัวนี้นะผมแต่นั่นแหละมันอยู่ที่จุดประสงค์ด้วยนะผมถ้ากะเอาตัวที่เล่นได้ทั้ง Breakout เล่นได้ทั้งชิงถ้วยอะไรเงี้ยไฮเดนเยียเอ้ยไม่ใช่ไฮเดนเยีย White Ghost นะผมมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบดีพอสมควรเลยเนาะก็ใน patch นี้เนี่ยมันมี skin ใหม่ของ White Ghost อย่างที่บอกนะผมเป็น skin ระดับ rare ที่สามารถแลกได้จากร้านค้ากิลนะผมตอนแรกผมหาไม่เจอไงผมก็เลยงงเอ๊ะไอ้ skin มันอยู่ตรงไหนนะผมอ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยว White Ghost ถ้าเป็นเมื่อก่อนตรงข้างหน้าเนี้ยเราต้องโดดยื้อตรงหลุมใช่ไหมเพื่อใช้ skill นะผมแต่ว่าตรงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมโดดปกติเลยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโดดยื้ออะไรแล้วนะผมคือมันเล่นแบบปกติโดดปกติ ตอนจังหวะสุดท้ายมันก็ใช้ skill ทันได้เลย ก็ถือว่าเป็นการปรับจังหวะที่เล่นง่ายขึ้นอย่างที่บอกนะผมอ่ะโอเค skill สุดท้ายปิดไปที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะผมก็แต้มอาจจะดูน้อยนิดนึงนะ เพราะอย่าลืมว่าไอการ nerf ตรงจุดเนี้ยคือมัน buff แต้มมานิดนึงก็จริง แต่ว่ามันก็ nerf ตัวความสามารถของสัตว์เลี้ยงไปด้วย ซึ่งด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่เยลลี่หมีเยอะนะผมทำให้การ nerf สัตว์เลี้ยงตรงเนี้ยห้าร้อยก็ถือว่ามีผลพอสมควรนะ แต้มก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ดูดีดขึ้นมาขนาดนั้น ถ้าเทียบกับ patch ก่อนนะผมอ่ะโอเค เราจะใช้เป็นมันฝรั่งมาละกัน ก็อย่างที่บอกก็จะมี skin ของคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงมาให้แลกในร้านค้ากิลทั้งคู่เลยนะผมก็เป็น skin ระดับ rare เนาะผมชอบ skin คุกกี้นะ แต่ว่า skin สัตว์เลี้ยงผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบสัตว์เลี้ยงตัวเดิมมากกว่านะผมเพราะว่ามันเป็นกระจกสไตล์อังกฤษด้วยมั้งเออพอมันเป็นอะไรอย่างนี้มันเป็นแบบกระจกโบราณแบบกระจกเกาหลีอะไรเงี้ยพวกกระจกแถบเอเชีย กระจกจีนอะไรเงี้ยมันมีความแบบเป็นกระจกโบราณอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบแบบเดิมมากกว่านะผมแต่คุกกี้อะผมชอบอันใหม่นะมันน่ารักดีนะผมอ่ะโอเค แบบเป็น White Ghost ใส่ชุดฮันบกอ่ะอ่ะพลาดไม่เป็นไรนะผมเครื่องยนต์แตกไปนิดนึงก็หักแต้มไป สาม ล้านเนาะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะผมมันฝรั่งเนี่ยใช้ skill สบายๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลือดมันแบบเป๊ะๆเหลือๆนะผมคือต่อให้อย่างที่บอกต่อให้สัตว์เลี้ยงให้ potion เราไม่ทันอ่ะเราก็โดดยื้อเก็บ skill สุดท้ายได้สบายๆอยู่ดีนะผมโอเค ปิดท้ายไปก็จบที่ แปดร้อยสิบห้า ล้านนะผมก็เซตนี้ potential สูงสุดผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก แปดร้อยยี่สิบ บวกๆนะอืมสำหรับด่านนี้นะผม โอเคเรามาปิดกันที่ เอ็ม สาม นะผมกับด่านนครใต้สมุทรชูการ์เทียเนาะก็ White Ghost ในด่านนี้นะผมจะใช้เป็นแผนที่ชิ้นหนึ่งนะผมเพราะว่ามันจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่า White Ghost เนี่ยมัน skill ตอนก่อนมัน skill เราขึ้นโบนัสไประหว่างที่ใช้ skill พอดีมันทำให้มีปัญหาก็คือมันจะติด delay ตอนใช้ skill ก็คือมันจะติดแอนิเมชันการเข้าออก skill นะผมซึ่งมันทำให้มันเสียเลือดเยอะขึ้นเพราะว่ามันเสียเวลาในการใช้ skill เยอะขึ้นก็เลยจะใช้ skill สุดท้ายไม่ทันถ้าเราไม่ใช้แผนที่นะผมเพราะว่าแผนที่เนี่ยมันจะเติมเลือดให้เราอีกห้าหน่วยโดยประมาณก็จะทำให้ skill ทันพอดีเนาะเพราะ White Ghost เนี่ยมันเป็นตัวที่ถ้าใครอ่ะไม่รู้จักนะผมก็ White Ghost เนี่ยมันเป็นชื่อพันธุ์หนึ่งของกระบองเพชรชนิดหนึ่งเนาะถ้าชื่อไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อพันธุ์กระดูกมังกรมั้งชื่อพันธุ์ประมาณนั้นนะผมแล้วก็ความฮาก็คือ White Ghost เนี่ยมันเป็นคุกกี้ที่เข้ามาหลัง patch ของเจ้าลำไยพอดีเออมันก็เป็นการแบบเหมือน relate ถึงกันอ่ะเออแล้วก็แต่ว่ามันก็เป็นในมุกเชิงภาษาไทยไงแต่ถ้าเป็นแบบในเชิงของภาษาอังกฤษก็คือ White Ghost ก็คือผีขาวถูกไหมอ่ะตัว White Ghost มันเป็นผีที่เป็นสีออกขาวๆหรือเขียวๆหน่อยอ่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่ามันชื่อ White Ghost ก็ถือว่าเป็นการเล่นคำของตัว White Ghost นะผมสำหรับคุกกี้ตัวนี้เนาะอ่ะก็เป็นกิมมิคเรื่องชื่อนะผมของตัวนี้อ่ะเดี๋ยวดูเลยนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น bonus time นะผมถ้าใครจำได้เนาะซึ่งเนี่ยมันติดการใช้ skill ระหว่าง bonus time พอดีแล้วมันจะติด delay animation นิดหนึ่งนะผมตอนก่อนแล้วเข้า skill เนาะเพราะว่าเราเข้าโบนัสกลางคันไงแล้วมันติด skill อยู่มันก็จะเสียเลือดเยอะขึ้นเนาะซึ่งไอตัว mechanic ตัวนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกับคุกกี้หลายๆตัวนะมันไม่ใช่เป็นแค่ White Ghost ตัวเดียวนะผมพวกคุกกี้ที่แบบมี delay animation เยอะๆหรือมีการแบบถ้าเข้าแอนิเมชันใช้ skill อะไรเงี้ยก็จะเป็นนะผมเช่นอ่าลิ้นจี่ตอนที่พุ่งพอดีตอนพุ่งปิดท้ายอ่ะอ่ะถ้ามันเข้าโบนัสพอดีมันก็จะค้างแล้วก็จะใช้ skill นานขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็มีอ่าตัวอะไรอีกแม่จักวาอ่าแม่จักวาเนี่ยชัดเจนเลยเพราะว่าตอนคลิปก่อนผมก็ใช้ตัว mechanic นี้นะผมในการที่มันไปได้ไกลขึ้นจะพูดเป็น mechanic ก็ไม่ได้มั้งต้องพูดเป็น bug ก็ไม่เชิงอีกนะผม <laughs> คือมันเป็นด้วยความมันเป็นที่ตัวคุกกี้แหละอ่าแล้วก็จอมโจรคุณธรรมอีกตัวอันเนี้ยเป็นตัวที่ชัดเจนมากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะผมเพราะว่าผมเคยแบบเล่นจอมโจรหลายๆด่านแล้วมันชอบแบบมีปัญหาคือจอมโจรใช้ skill ระหว่างที่แล้วมันขึ้นไปโบนัสระหว่างใช้ skill พอดีแล้วจอมโจรอ่ะพอมันลงมามันเหมือนแบบไล่แอนิเมชันซ้ำตอนเข้า skill อีกทีนึงก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเสียเลือดเพิ่มไปนะผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆเซตจอมโจรก็เลยอาจจะแบบดู drop อะไรเงี้ยนะตอนช่วงเวลานั้นเพราะว่ามันติดเรื่องปัญหาด่านนี้แหละ <laughs> อ่ะก็ White Ghost ก็เป็นนะผมแต่ว่าแน่นอนพอเราเอาแผนที่มาเราก็หมดปัญหาตรงจุดนั้นเนาะเพราะว่าแผนที่เติมเลือดให้เราแล้วดูเลยนะผมขนาดใช้แผนที่อ่ะเลือดมันยังปิ่มหลอดตอนก่อนใช้ skill สุดท้ายพอดีเลยนะสำหรับตัว White Ghost นะผมก็เลยไม่แปลกเนาะจริงๆจะใช้เป็นเครื่องยนต์ก็ได้นะเออเพราะว่าถ้าใช้เครื่องยนต์เนี่ยมันจะใช้มันจะแบบเริ่มใช้ skill พอดีแล้วเข้าโบนัสไปนะผมซึ่งมันจะทำให้จังหวะของ White Ghost อะไม่เสียเพราะว่ามันจะเป็นแค่จังหวะกับตอนมันจะมีแค่บางจังหวะเหมือนกันนะเอออย่างของ White Ghost เนี่ยจังหวะมันจะเป็นปัญหาตอนที่ถ้าขึ้นโบนัสระหว่างที่กำลังหลอกกดปุ่มสามช่า สามชาสามหลอกพอดีนะผมอ่ะก็จะเป็นแต่ว่าถ้าไปเข้าตอนแบบก่อนใช้ skill หรือตอนแบบพุ่งพอดีอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะผมหรือคุกกี้บางตัวที่เข้ามันก็แล้วแต่ timing มันด้วยอย่างแม่จากวาถ้าสมมติว่ากดจังหวะโดนตีเสร็จแล้วแล้วขึ้นไปก็ไม่เป็นนะผมเออก็อย่างที่บอกมันเป็นมันเป็นเหมือนเป็น bug ละกันเออใช้คำว่าเป็น bug น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะผมอ่าโอเคก็มันฝรั่งเนี่ยเราเล่นสบายๆนะก็ด่านนี้เนี่ยแต้มของ White Ghost เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยต้นๆนะผมเพราะตอนแรกเนี่ยมันมีเซตนี้เคยติด scoreboard อยู่ตอนช่วง สองสาม วันแรกแต่ว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเซตมาใหม่แล้วนะผมก็ตบมันก็เลยแบบอ่าตบเซตของ White Ghost ลงไปนะผมอันดับมันก็เลยหล่นลงไปเนาะเพราะตอนนี้มีเซตหนึ่งที่น่าสนใจอย่างเซตของเลมอนนะผมก็เซตเลมอนนะตอนนี้ในด่านนี้เนี่ยก็ทำแต้มได้ประมาณแปดร้อยสามสิบหกล้านสูงสุดนะแต่ว่าก็เล่นค่อนข้างยากนะผมดังนั้นผมจะก็ยังจะเชียร์เป็นเซตของมะเฟืองมากกว่าเนาะสำหรับด่านนี้นะผมโอเคก็เนี่ยเสก สัตว์เลี้ยงเราผลิต potion ให้นะผมก็สบายๆเนาะเนี่ยเลือดเหลือๆเลยสำหรับมันฝรั่งในการใช้ skill ในด่านนี้นะผมแต่แต้มก็จะดูน้อยหน่อยนะเพราะว่านั่นแหละมันด่านท้ายมันเยลลี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมโอเคจบที่เจ็ดเก้าเก้าเนาะก็เดี๋ยวเราไปสรุป White Ghost กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเรามาสรุปน้อง White Ghost กันนะผมก็ดูจาก scoreboard เนาะก็ถ้าเป็นในด่านนี้จะทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคนะผมก็ถ้าเป็นเซตของ White Ghost ในด่านนี้เนี่ยสุดตอนนี้จะอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดล้านนะผมก็ห่างจากเซตของวอลนัทมาห้าล้านนะถ้าแบบเป็นเซต epic เหมือนกันนะผมส่วนในส่วนดอกไม้เนี่ยอันนี้จะไม่ติดนะผมเพราะว่าเซตสูงสุดตอนนี้ถ้าเป็นเซตอันดับสิบห้า top เนี่ยจะอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสองล้านซึ่ง White Ghost เนี่ยต่อให้เล่น perfect ผมว่าก็ได้ประมาณแปดร้อยยี่สิบอย่างที่บอกนะผมซึ่งก็ยังไม่สู้เนาะดังนั้นตัวเก่าๆดีกว่านะครับผมส่วนในนครใต้สมุทรเนี่ยซึ่งถ้าเทียบกับเซตใน meta เหมือนกันเนี่ยอะก็ไม่ติดใน scoreboard เหมือนกันเพราะว่า White Ghost เนี่ยในด่านนี้จะทำแต้มได้ประมาณแปดร้อยหก แปดร้อยห้าประมาณนั้นนะครับผมสุดๆซึ่งแน่นอนว่าก็สู้ต่ำสุดไม่ได้อย่างเซตมะเฟืองผัด lobster ตอนนี้ก็จบที่แปดสิบเจ็ดถูกไหมอ่ะก็ต่างกันพอสมควรนะผมดังนั้น White Ghost เนี่ยในชิงถ้วยจะอยู่ในระดับกลางๆพอใช้งานได้แต่ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่มากส่วนใน Breakout เนี่ยผมไปเช็คมาละถ้าเป็นใน Breakout ตอนนี้ที่แบบโหดๆเลยนะก็จะมีที่ได้ใช้งานก็จะเป็นสวนสวรรค์แห่งดอกบัวตอนนี้อยู่ในผลัดที่สิบนะผมผมไปเช็คมาส่วนในด่าน Wonder Crab เนี่ยตอนแรกมันมีเซตที่ใช้อยู่แต่ว่าในซีซั่นที่ผมพูดอยู่ตอนนี้มันเริ่มนับซีซั่นทดลองมานะผมซึ่งซีซั่นทดลองอ่ะมันมีเรื่องของกติกาใหม่ที่เลือดลดเร็วขึ้นแต่ได้แต้มเพิ่มขึ้นซึ่ง White Ghost นะตอนนี้มันไม่ได้โผล่ในซีซั่นทดลองตรงนั้นนะผมแต่ว่าก็สามารถน่าจะหยิบพอไปใช้งานทดแทนได้หลายตัวแหละอ่ะดังนั้น White Ghost เนี่ยผมว่าก็เป็นตัวที่โอเคที่จะใช้ในการหยิบมาเล่นนะผมแต่นั่นแหละมันก็มีตัวที่ใช้งานได้ดีกว่าเนาะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจละกันถ้าอยากหาตัวที่พอเล่นชิงถ้วยได้แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่น Breakout เนี่ยผมว่า White Ghost เป็นตัวที่โอเคพูดถึง skin White Ghost กันอีกหน่อยนะผมก็ White Ghost อย่างที่บอก skin เนี่ยมันอยู่ในร้านค้ากิลเป็นร้านค้าซีซั่นเนาะร้านราคาเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ว่าหมื่นกว่าเลยนะอืมก็รวมๆถ้าซื้อ skin สัตว์เลี้ยงคู่ด้วยเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองหมื่น ได้นะผมในการซื้อ skin ของคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงซีซั่นเนาะแล้วเดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่า skin เนี่ยมันจะสลับกันนะก็คือมันจะมี skin ซีซั่นของ Master Land ที่จะโผล่มาเดือนนึงแล้วก็จะมี skin season ของวิ่งกิลเนี่ยที่จะโผล่มาสลับกันนะผมก็คือถ้าเดือนนี้เป็น skin ของ White Ghost ที่เป็น skin guild ถูกไหมเดือนหน้าเนี่ยมันก็จะไม่มี skin season แต่ว่าก็จะเป็น skin ของ Masterland แทนเออมันก็จะสลับกันเป็นแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น pattern แบบใหม่ของตั้งแต่ซีซั่นแปดเป็นต้นไปนะผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการเล่นคุกกี้รถ White Ghost ปรับใหม่เนาะก็ถือว่าปรับมาใช้งานได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะผมเป็นตัวที่ดีเนาะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย